สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้จะมาเล่าอดีตของผมแล้วกันที่เริ่มไปวัดสามงามนครปฐมนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมไปวัดนะครับ สามงามนครปฐมอะผมอ่านจากหนังสือพระ แล้วก็รถก็ไม่มีนะครับ ติดรถคนอื่นเข้าไป ผมไปวัดประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ก็ไปเช่าที่ส่วนใหญ่กุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับ จะเช่าที่มูลนิธิ แล้วก็จะมีกุมารที่ออกมูลนิธิ รุ่นรวยรวยๆกับรุ่นหนึ่งหลวงปู่แย้ม จานดินสอ เอ่อ จานดินสอนี่องค์ละสี่ร้อย รวยรวยนี่จานเมจิกองค์ละสามร้อย ซึ่งกุมารส่วนใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่านี่จะเป็นลายมือหลวงปู่แย้มเป็นส่วนใหญ่ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็ไปแต่ไปไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะไปลำบาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังเรียนหนังสืออยู่ ก็เช่าตั้งแต่ผมเรียนมัธยมมสี่ ผมก็เริ่มเช่ากุมารทอง องค์แรกที่ผมได้มาก็เป็นองค์เจริญลาภโลหะที่ผมใช้เงินตัวเองผมเช่านะฮะ <coughs> แต่ก่อนหน้านี้ได้ <coughs> รุ่นหนึ่ง หลวงปู่แย้ม ตอนหลังตกมาคอหักก็ไปซ่อมมาบูชาเหมือนเดิม ตอน สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่านี่ฮะ ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ กุมารทองหลวงปู่แย้มนะฮะ จะออกให้บูชานะครับ จะต้องเสกเป็นไตรมาสนะครับ ออกพรรษาเข้าพรรษาถึงจะออกให้บูชานะครับ ซึ่งสมัยก่อนหลวงปู่แย้มท่านก็บอกว่าท่านยังไม่เก่ง ท่านต้องเสกนานหน่อย กลัวลูกศิษย์ลูกหา เอาไปบูชาแล้วใช้ไม่ได้ความ เสกเป็นพรรษานะครับ เสกตามตำราครับ เจ็ดเสาร์เจ็ดอังคารนะฮะ เสร็จแล้วก็ผมก็ไป ก็ไปไปบ้างไม่ไปบ้างครับ ปีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ส่วนใหญ่ก็ช่วงนั้นหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองกำลังดัง ผมก็ไปวัดหลวงพ่อหลิว ก็แวะหลวงพ่อสามวัดสามงามก่อน แล้วก็ไปไหว้ไหว้หลวงพ่อหลิว ก็พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่า ผมเริ่มจะมามาบ่อยแล้ว สี่เริ่มเริ่มจะแบบเรียนหนังสือจบแล้ว พอปีสี่ห้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดเนี่ยฮะ สี่เจ็ดเนี่ยกุมารรุ่นแรกที่ออกนะฮะ คือกุมารพิพิธภัณฑ์ที่เผาที่วัด มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ องค์ละ สองพัน พิมพ์ใหญ่ องค์เล็ก หนึ่งพัน บาท ทองบาทละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทไม่เกิน ถ้าเกิดคนที่ชอบและศรัทธาก็ถึงจะเช่าบูชา หรือว่าคนที่มีฐานะถึงจะเช่าบูชาได้ สมัยก่อนผมไปจะมีพี่เป๋นวดหลวงปู่แย้ม เขาก็มาบอกผมว่าโก้ กุมารทองรุ่นพิพิธภัณฑ์เนี่ยดีมากเลยนะ เช่าไว้หนึ่งองค์ ผมเช่าองค์ละพันหนึ่งองค์ลายมือปู่ เพราะว่าผมได้แตะเอีย ผมก็ตังแตะเอียน่าเช่า ต้องศรัทธามากนะครับถึงกล้าเช่านะ พันหนึ่งทองบาทละเจ็ดพัน พอพอพอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นรุ่น ฐานเก้า ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ลายมือปู่มาหลายองค์ แต่ผมเช่าแต่พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่องค์ละ สองพัน ผมก็เลยคิดว่าถ้าเช่า สองพัน เช่าพิมพ์เล็กได้สี่องค์ ก็สี่องค์ก็คุ้มกว่า ผมก็ให้สมัยก่อนผมให้เนนหยิบให้ เนนคนนั้นคือเนนชิด เนนเนน ผมยังจำเสียงเขาได้เลย เสียงเนินเนินคนนครปฐมอ่ะ เนี่ยลายมือปู่ ตอนนั้นเขาบวชเนนอยู่เขาเก้าขวบสิบขวบเนี่ยแหละ หยิบมาให้ผมสอง สององค์สีโรงครัว และอีกสององค์ผมเลือกเอง ครับผมก็สะสมมาเรื่อยนะฮะ เป็นความศรัทธานะครับ ชอบอ่านหนังสือพระ พระองค์ไหนเก่งเราก็ไปหาท่านครับ ไปกราบท่านนะครับ แล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แย้มนะครับ สมัยก่อนผมชอบให้หลวงปู่เจิมกระหม่อม เสียดายอย่างหนึ่งนะครับ สักยันต์ ถ้าผมติดรถเพื่อนไปผมเพื่อนผมไม่รอบอกว่าเฮ้ยอย่าไปสักยันต์หลวงปู่สักเจ็บนะเลือดกระจายเลยนะ แล้วไม่รู้เข็มสะอาดเปล่าจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ก็เลยไม่ได้สัก แต่ลงกระหม่อมเนี่ยเป็นร้อยครั้งต้องมี เพราะว่าผมศรัทธาผมไปหาเกจิมาช่วยมาทั่วประเทศฮะ ทั่ว เอาไม่ใช่ทั่วประเทศดีกว่า แบบที่ไปได้สะดวกที่ผมชอบอ่านหนังสือพระองค์ไหนเก่งผมก็ศรัทธาสะสมอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งปรมาโตว่าขอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แย้ม ก็ไปก็ไปวัดต่อเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญช่วยคนที่อยากได้บูชากุมารทองก็เช่าที่วัดราคาวัดบวกค่ารถอะไรเงี้ย ตอนหลังๆก็มาเปิดร้านสะสมก็เลยเอ้ย เอาความชอบมาแบ่งปันคนที่ศรัทธาดีกว่า เราก็เช่าที่วัดแล้วก็บวกราคาอะไรเงี้ย ตอนหลังๆกุมารเสริมกุมารเก๊ปลอมมันก็เยอะอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็มีเพื่อนผมหรือ เอฟ ซี ผมก็ทักมานะครับว่ามีเพจบางเพจบอกว่ากุมารทองฮะ จะเล่นตั้งแต่ปีห้าศูนย์ลงไป จะไม่เล่นรุ่นอื่นเลย เพราะว่ามีเสียเสริมมีเก๊มีปลอมเยอะนะครับ ถ้าถ้าถามผมนะครับ ก็ก็เขาเป็นห้องของเขาเป็นกฎของเขาครับ เราไม่พอใจเราก็ไม่เราก็ไม่ต้องไปอยู่ในห้องเขาดีที่สุดครับ เขาเขาไม่ชอบเขาก็ไม่เล่น เขาดูไม่เป็นเขาก็ไม่เอา แต่ผมจะบอกให้นะ สมัยก่อนปีหลังปีห้าศูนย์นะกุมารทองหลวงปู่แย้มอ่ะ องค์ละสามร้อยสี่ร้อยแต่ทองบาทละห้าพันตรงคนที่จะมีกุมารหลวงปู่แย้มสมัยก่อนได้ต้องศรัทธาด้วยต้องมีเงินด้วย แล้วก็ถึงจะเช่าบูชานะฮะผมก็ศรัทธาผมก็เช่าบูชานะสมัยก่อนผมเช่าได้อย่างละองค์สององค์นะฮะแล้วกุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับหลวงปู่แย้มนะครับไม่เคยพูดว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดนะครับฟังผมพูดนะครับเพราะผมคุยกับหลวงปู่บ่อยมากนะครับผมไปวัดหลายปีนะครับก็ยี่สิบสามสิบปีต้องมีนะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี หรือว่า ไปวัด หรือเป็นลูกศิษย์เก่าแก่ถ้ามาบอกไม่รู้จักผมผมก็ต้องตอบว่าผมไม่ต้องบอกว่าผมไม่รู้จักคุณ ก็ผมไปวัดต่อเนื่องถ้าคุณไม่รู้จักผมอะมันแปลก เพราะผมไปหาหลวงปู่ตลอดต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่หลวงปู่อยู่จนหลวงปู่มรณภาพ จน ไปดูแลหลวงปู่ที่โรงพยาบาล ไปงานศพไปทุกอย่างนะครับคนที่มันศรัทธามันก็จะเป็นแบบผมนี่แหละครับ ส่วน กุมารทองผมอ่ะผมจะเล่าต่อเรื่องกุมารทอง พอกุมารทองเนี่ยมันจะเล่นแต่ลายมือปู่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า หลวงปู่แย้มสมัยก่อนก็มีลายมือปู่ก็ก็ถ้ายุคก่อนปีห้าสิบก็ส่วนใหญ่จะเป็นลายมือปู่มันก็ดูง่ายฮะ แต่มันไม่ใช่ว่ากุมารรุ่น สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบ จะศักดิ์สิทธิ์ จะดีกว่ารุ่นใหม่ๆ ผมถามหลวงปู่แย้มทุกครั้งว่าหลวงปู่ครับกุมารทองเนี่ยต้องเป็นลายมือปู่ใช่ไหม ถึงจะขลังถึงจะศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่บอกว่า กูอนุญาตให้ เขียนยันกูปลุกเสกอยู่ที่กูเคเสกถ้ากูเสกกูขลังแน่นอน ผมก็ถามบ่อยนะผมไม่ได้ถามครั้งเดียวนะผมถามเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งนะ แล้วก็ ถามว่ากุมารทองอ่ะ ถ้า รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นรุ่นใหม่อ่ะ ไม่ดีเลยหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่าสมัยก่อนกูไม่เก่งกูต้องเสกนานเจ็ดเสาเจ็ดอังคารเสกนานเป็นไตรมาสเดี๋ยวนี้กูเสกแค่ธูปหมดก็ใช้ได้แล้วมึงหยิบไปเลย ผมก็เช่าบูชาเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี มาให้ความรู้ เอฟ ซี นะครับ ก็ใครที่บอกว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดอย่าไปเชื่อนะครับฟังจากผมพูดเพราะผมคุยกับหลวงปู่ ผมไม่ได้แอบอ้างที่การที่ผมมาพูดเนี่ยผมรักหลวงปู่แย้มผมศรัทธาหลวงปู่แย้ม ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังให้คนที่ศรัทธาส่วนคนที่ดูไม่เป็นหรือไม่มีความรู้ หรือ จะเล่นหรือไม่เล่นก็ ความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ผมชอบผมศรัทธาพระหลวงปู่แย้มทุกองค์นะที่หลวงปู่แย้มเสกให้นะผมก็ใส่ทุกองค์กุมารทององค์ไหนที่หลวงปู่แย้มเจิมให้หรือเสกให้นะผมก็บูชาทุกองค์ขนาดกุมารหักๆเงี้ย กุมารอย่างเงี้ย ผมยังหวงเลยเนี่ยผมได้มาฟรีเนี่ยวัดเข้ามาคืนเนี่ยแล้วผมก็ต่อคอใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยหลวงปู่แย้มเสกเจิมให้เหมือนเดิมตากาตาช้างผมยังหวงไม่ให้ใครเลยเพราะว่าหลวงปู่แย้มสั่งว่าไอ้ฮาโก้กุมารกูมีดวงจิตนะหนึ่งองค์หนึ่งดวงจิตนะ คอหักอย่าเอาไปทิ้งนะต่อคอแล้วใช้ได้เลยเขายังสั่งผมเลยมึงอย่าขายกุมารเลยอะไรเงี้ย ตอนหลังๆผมก็รับปากหลวงปู่แย้มนะครับว่า กุมารทองอ่ะ ผมอ่ะถ้าเช่าเช่าที่วัดละกมืออ่ะผมจะเก็บไว้บูชาเองผมไม่ให้ใครอ่ะเก็บให้ลูกให้เมียจบให้คนที่ศรัทธาจบ ให้ญาติพี่น้องแต่จะไม่ขาย ส่วนกุมารบางส่วนที่ผมแบ่ง เอฟ ซี หรืออะไรเงี้ยผมได้มาจาก เอฟ ซี คนที่ไปวัดและเลิกบูชาคนที่มีที่มาที่ไปแล้วผมก็มีภาพมีอะไรบันทึกผมก็มาแบ่งปันก็ตามนั้นแหละครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเรื่องกุมารทองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ ก็ ศึกษาเอานะครับ ไม่ต้องส่งรูปมาดูให้ผมดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ส่งมานะครับ เก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซื้อกับใครก็ให้เขารับประกันแล้วกันนะครับ ก็ผมพยายามจะให้ข้อมูลนะครับ ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครนะครับ ที่มาพูดวันนี้เพราะว่ามีคนถามมาเยอะ เรื่องรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นไหนไหนดีอะไรเนี่ย ผมก็ ตอบในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์นะครับ สวัสดีครับ